สวัสดีครับ พบกับทฤษฎีสั้นวันพีซ ทางช่อง วัน พี Time วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ความสามารถแฝงของซันจิ จากตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบสาม มีฉากที่ซันจิพูดกับโซโลว่า หลังจากได้ใส่เรดสูทสองครั้ง รู้สึกว่าร่างกายแปลกไป มีความเป็นไปได้ที่เรดสูทเฉพาะตัวของซันจิ จะกระตุ้น ดี เอ็น เอ แฝงของซันจิขึ้นมาทำให้เก่งขึ้น อีกทั้งเรื่องราวในอดีตของซันจิ หลายคนอาจจะได้รู้เรื่องคร่าวๆแล้ว ว่าแม่โซระของซันจิ กินยาเพื่อต้านการทดลองของพ่อซันจิเข้าไป ทำให้มีแค่ซันจิที่มีความเป็นมนุษย์มากที่สุด ในเหล่าพี่น้องของซันจิได้แก่ วินสโมกอิชิจิ วินสโมกนิจิ วินสโมกยอนจิ วินสโมกเรจู ซึ่งมีความสามารถในการใช้ไฟฟ้าในการต่อสู้ ความแข็งแรงเหมือนไซบอร์ก และสามารถสร้างพิษได้ และหากการทดลองของวินสโมกจัดคือการนำเอา ดี เอ็น เอ ของเผ่าพันธุ์หายากมาใส่ลงในเหล่าลูกๆของเขา เช่น ดี เอ็น เอ จากเผ่ามิงที่ใช้ไฟฟ้าในการต่อสู้ หรือ ดี เอ็น เอ จากเผ่าที่สร้างพิษได้ เป็นต้น ก็มีความเป็นไปได้ที่ ดี เอ็น เอ ของซันจิจะสร้างมาจากเผ่าของคิง หรือเผ่าลูนาเลีย ที่สามารถสร้างไฟได้ ซึ่งเมื่อระยะเวลาผ่านไปนานขึ้น ยาที่แม่ซันจิกินก็ลดประสิทธิภาพลง ทำให้ซันจิสามารถใช้ไฟในการต่อสู้ได้ บวกกับการใส่เรดสูท ทำให้เป็นการกระตุ้น ดี เอ็น เอ แฝงของซันจิให้กลับมาเป็นมนุษย์ดัดแปลงที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น จบทฤษฎี